โอเคผมก็พบผมครับ TONKLA GAMER นะผมซึ่งก็ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะสำหรับคลิปหัวกะโหลกวอลแคนนะผมโอเคก็วันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมพี่โมพี่ก็น้องศิลป์แล้วก็น้อง เติ้ลนะผม
รอสุด
หล่อสุดทุยเป็นเกย์นะผมสองคนนี้
เอาวะ เอาวะสวัสดี
อุ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ย อ่ะตอนนี้เรามาเจอกับทีมอะไรวะเนี่ย โอ้โห132มาเลยนะเว้ย
EXP 132 ทุกคน
เฮ้ย ไม่ทุกคนพี่2เงินเขาไม่132ก็ถือว่าเขาตึงนะ อ่ะฝั่งเราก็แต่ละคนดูสภาพแต่ละคนนะผมซึ่งทุกคนไม่มีสับไวนะยกเว้นผมคนเดียวที่มีสับไวอยู่ โอเค
เทพทู
เทปทัวร์ผมถุย
เหมือนซ้อมเลือดร้อยอ่ะ
มาสัตว์มามันบอกว่ามาเว้ย เอาเรื่องพวกนี้ ซึ่งแพ้ชนะพวกเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วแหละ เราเน้นสายฮาครับผม มาดูสิว่าไอยศเนี่ยมีผลกับการเล่นมากแค่ไหน
มีเยอะเลย
งอ
กูขอแค่มีโยกอย่างเดียวพออย่างอื่นกูไม่จำเป็นเลยเนี่ย
<laughs>
มันวิ่งนุ่มถ่วง
เหมือนกันพี่เหมือนกัน
เอาไง
เอาไงเรา
เอไว้
แจงแผนดิ
ดูเกิดนะเกิดตรงไหนก็ไปที่นั่นนะโอเคนะ
สีชาพาเพลิน
เออ
โอเคคนที่เกิดใกล้ก็คือล็อกกลางคนหนึ่งนะ เอเลยเอเลยเอเลยไปเลย
ไม่ต้องระเบิดเลยเหรอ
ไม่ต้องพี่วิ่งเข้าเอเลย อยู่อันนี้คนหนึ่งนะไอบีคนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยไม่ทันไม่ทัน
อะไรอ่ะ
แล้วตัวนึง
เอไวมึงอ่ะไอ้สัส
ผมเหลือ91อ่ะ
โอเคกำลังมาช่วยอยู่นะปล่อยกลางนะ
ซีไฟ กลางไม่มีกล้าดูอยู่เข้าเอดิ
พิมพ์ตอบไปต้นนี้ว่าโอเค ไปเลยไปเลยเอเข้าได้ไหม
ติดวาง
สวยวางเลยเข้าไปวางดิอย่าอยู่คาประตู ขยะเขียวตัวนึงขยะเขียวตัวนึง
เดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้
เข้ามาแล้ว
ไม่ตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าเอ
ใน
ที่วางตัวท้าย
โอ้โหวินแรกครับผม
ทำไมกูตายคนเดียววะเหรอ
ไปขโมยคิดพี่มาไง
หัวแตก
เห็นพี่ตายอยู่ก็เอาคิดมามีสู้อยู่โอเคไปเอ็มเดินไป
เฮ้ยเขาถามถ่ายคลิปไหมผมบอกไม่ <laughs>
คืออะไรอ่ะบอกเขาดิถ่ายไหมอ่ะ
บอกถ่ายคลิปคืออะไรไม่รู้จัก
วันนี้พวกผมเพิ่งมาหัดเล่นครับ ว่าเขาจำเราได้วะ
ถ้าจำก็จำแคน
ล็อกอยู่นะพี่โม
มีห้องไม้
ยิงถังก่อนนะยิงถังนะ
เฮ้ยมันยิงตาย
สวยงาม
ผมไปยาวนะ
ตายแอลตาย
โอเค
กองหนึ่ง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 
หลบ ล็อก
ขอทำบีเลยทำบีเลยทำบีเลย
โอเคผมมายาวแล้ว
กูล็อกห้องไม้นะ
หลุมว่างนะ
ไม่วางดีกว่าเดี๋ยวเลื่อนยศ
ไปเลยไปเลย ตรงไหนตรงไหน
อยู่เอหน้าเอเจ็บแล้ว
วางเลย
Bomb has been planted.
อยากเล่นพกอะรอบหน้าเอ้ยไม่เอาเดี๋ยว
ไป L หรือเปล่าวะ ระวังทาง L นะ
แล้วแม่งโดนเหมือนเอฟด้วยอะ
L
L
ขอเม็ดนึงขอเม็ดนึงขอเม็ดนึง
โอ้เห็นกูว่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้ยอย่าซ้อนกู กูขอเองกูเอาเองกูเองกูเอาเองกูเองกูเองกูเอง
โอ้โหหมวกเด้ง
โอ้โห
<laughs>
ได้เว้ย
ล่อ
มันเจ็บแล้วมึงไปยิงหัวมันทำไมวะ
ชอบยิงหัวพี่
All right, let's move out.
ทำบีทำบีรอบนี้ทำบี บีไวเลยก็ได้นะ
กูขึ้นไวเลยนะขึ้นไวนะ
เออบีไวเลยบีไวเลยเดี๋ยวผมไปยาวคนเดียวเติ้ลไปล็อกในห้อง L นะ ล็อกให้ห้องไม้เขาอะ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยโอเอยิงกู
ตัด
ผมไม่ตายเจ็บหนัก
กูว่าเจ็บโดนระเบิด
โอ้ยตอนนี้ไม่ลั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คืนได้คืนได้
ไม่เป็นไรหรอกระดับน้องศิลป์คนเดียวอะ
อะไรผมตาย
เอ้
มาแล้ว
ข้างในละ
ยน้องเติ้ลคนเดียวอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายมึงอ่ะเอายัง
เออน่า
นะหันมีดคู่เลยนะผม
ตามหลังมึงมาตัวหนึ่ง สองตัวหลังมึงอ่ะ
อุจกา
มาแล้วนะ
เสียงใครถืออาร์ควะ
ข้างหลังมันก็มีใครอะฝั่งนู้นอะ
หลังมึงอ่ะมาแล้วหลัง
หลังมา
หลังมา
รถอ่ะ
หลังมา
โอ้ย
เยอะอะ
ไอ้เหี้ยกดดันชิบหาย
มึงไม่ฟังอ่ะ
กูเปิดเสียงอ่ะไม่ได้เปิดเสียง
<laughs> บอกให้เปิดจริงจังตอนแรกกูจะฟังเพลงหัวหน้าบอกจริงจังไอ้สัตว์
หัวหน้าบอกจริงจัง
หัวหน้าบอกจริงจัง
หัวหน้ากล้า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย
สวย ค่อยๆจอดเหมือนเดิมนะ
กล้ากูเจ็บว่ะมาเอาปืนไป
มา พี่โมล็อกของไม้ดิ
เออปั๊ม
ไอศีลตามหลังกูมา
เดี๋ยวผมปาระเบิดกล่องหนึ่งให้นะ
อ่ะ
ตายตายตาย
ปาระเบิดเลย ศีลดวงไม้นะ
เราเข้าไม้อยู่
กล่องสาม
หน้าเอมี
วาง
Bomb has been planted.
ตรงไหนตัวท้ายอยู่ไหน
อยู่เอตัวท้าย เอเจ็บแล้ว
สวย
บ้าเปล่ามาบวกกูอะ
เอาเรื่องเว้ย
ถ้าจบรอบนี้ผมเลื่อนยศแน่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออกูว่ากูก็เรื่อง
เฮ้ยกูว่ากูไม่เอาแล้วบีไวอะแม่งตัดกู
มุด มุดตัวหนึ่งนะ พี่โมมาตัดก่อนดิ
เอาเอดีกว่าเอาเอดีกว่า
มาตัดก่อนมุดมาตัวหนึ่งเดี๋ยวทำให้ มีนะทางขวา
แต่ถ้าเขาตัดเราสู้เขาไม่ได้เนาะ
ถ้าเราคมกว่าได้อยู่
โอ้เล่นแก๊สด้วยโคตร ตับปลังเคเลย
เฮ้ยตัด
ยาวด้านตัว
โอ้โห แม่งเอ้ยโดนหัวว่ะ สวยโม ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนึงอ่ะสวย
อยู่ยาว
พี่โมวางเอเลย
ตรงไหนแจ้ง
ยาวยาว
วางเอเลย
เออไปเอไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วางเอเลย
อยู่คนละมุมมันนั่นเออ่ะ
หน้ามาพี่
หน้าเอมา
Bomb has been planted.
ที่วางช่วยยิงดิ
โอ้หมกหลุดว่ะโทษ
<laughs> คืออะไรวะ
เชื่อมทำไมหมกหลุดกูหล่อแล้วเนี่ย
เออ
All right, let's move out.
ดีไม่ยิงผมไม่ตาย
เออ
เฮ้ยดักปะวะ
User disconnected from your channel.
เช็คขวาก่อน
มี โอ้ยหลังมา
สัตว์เอ้ย
ผมไม่ตาย
เอาวะเอาดิบวกแม่งเลย
โอ้มาเล่นแก๊สอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนแข่งบ้านป้ามันแก๊สเหรอวะ
<laughs>
ไอ้สัตว์กูไม่มีของเกียร์ด้วยแหละมึงไอดีเนี้ย งั้นโดนกลับแล้ว โชว์มันดูโชว์มันดู
ไหว ไม่เป็นไรน้ำอยู่เยอะ
ไร
เดี๋ยวกูการ50เลยสัส
เอ้ย มันแห่เราจบไปนะ
ทำยาวไหม
All right, let's move out.
โอเค
โอ้ยยาวโดนยิงง่ายนะพี่
ผมไปยาวคนนึงนะ ฮะ
ไม่มันตัดบ่อยเราสู้ไม่ได้
เฮ้ยยาวผม พี่นั่น
พี่ยาวดัน
ขอตำแหน่งนี้เติ้ล
ตาย
อีกตัวหนึ่งเติ้ลอีกตัวหนึ่งเติ้ล
ใกล้ตัวนึง เดินไปแล้ว
ตลบหลังอยู่
Double kill.
ตายแล้ว
คิดผมอยู่หลังพี่อะ ยังไม่ได้ใช้เลย
วางบีแล้ว
เออ ผมดัก L นะ
Bomb has been planted.
ไปแล้ว L ตัวหนึ่ง L ขึ้นไปตัวหนึ่ง วายจังไม่ฟังเสียง
Triple kill.
ยาว
ยาวตัวท้ายเจ็บแล้ว
Red team win.
ขอกินข้าวก่อนได้ปะ
ปฏิโทไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องรับก่อนครับผม
ยศอัพครับ
ยัดเคเป็นไงครับผมเลือดหยดแล้วเว้ย
อ้าว
ฮาดาวิโร่แล้วครับตอนนี้
ได้อะไรมาวะ
กูไม่เอาอ่ะ
โอ้ยเอ็ดแม่ได้ตังค์เว้ยสุ่มกล่องต่อ
แป๊บแป๊บขอ3 นาที
เฮ้ยได้คูณ point ด้วยเว้ยได้ตังค์ 5,000 ด้วยเว้ย
ขอ3 นาที
สลับก่อนสลับก่อน
อุ้ยเขาเปลี่ยนคนเว้ย นะผมซึ่งมาดูในฝั่งน้ำเงินของพวกเราบ้างนะผมซึ่งทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนตัวเล่นนะผม
มาแล้ว
เตะสามเงิน อ่ะจะมาเตะสามเงินทำไมวะ
สามแดงสามแดง
อ๋อ กูก็งงนะเตะทีมกูเฉยเลย เฮ้ยเหมือนเขาจะแบบเจ้าจริงนะพี่เอ้ยเขาจริงเอ้ย
เอาจริงแล้วไง หัวร้อน หัวร้อนจัด
เปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยตอนนี้
หัวร้อนเกมมิ่งเกียร์
คนละเซตเย
คนละเซตเย็ดโดคนละเซตนะผม
่ ไอ้กูยังไงกันไหนเอาไง
ก็
เหมือนเดิม
การสี่ตำแหน่งอ่ะสี่คนอ่ะ โอเคปะผมดูยาว ไอเสียนจะมาดู L อ่ะ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวยาวมาเดี๋ยวบอก
เอเงียบว่ะ เอเงียบเอเงียบ
ยาวยังเงียบอยู่นะ
L ขึ้นสองเจ็บ
อ้าวไม่มีคนดูกลาง
L ขึ้นสองครับ
หนึ่งลงห้องไม้มั้ง
กล่องเขียว ห้องไม้ตัว
หน้าบันไดหน้าบันไดหน้าบันไดหน้า บันไดหน้ากล้า
โอ้โหลั่นไม่ทันว่ะ
Protection.
ยาวตัวหนึ่ง
เจ็บแล้วตัวเนี้ยอ้าวสองตัวนี่หว่า
Bomb has been planted.
วิ่งมาแล้วซ้ายมือตัวหนึ่ง ทำดี เสียเปรียบแล้วมึงลงมาไอ้สัส
เออมึงลงมาเสียเปรียบเลยเต้น
โอ้
เรียบร้อยลงไปทำไมวะไอ้แฉก
โหมันเหลือ 12 เอง มึงไม่น่าลงเต้นมึงต้องอยู่ข้างบนมันจะอยู่ระดับเดียวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
All right, let's move out.
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ สินพยายามเช็คเรื่อยๆนะ ให้มันสักวินหนึ่งพออย่ามันเยอะ สินทำ L นะระวัง
L มา
L มาพี่โม มันแหกแล้ว
L มาช่วยหน่อย
เออตลบอยู่ตลบอยู่ตลบอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงสิรอบนึง ยาวตัว
L ขึ้นแล้ว
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ กำลังวิ่ง
L มุดไปแล้วพี่มุดไปแล้ว L มุดไปแล้ว
โอเคยาวตัวหนึ่ง
โดนบันไดหน้า
กองหนึ่งพี่กองหนึ่ง
โอ้โหเฮียกล่องสี่ก็มี
โอ้โห
เฮ้ยมึงไปช่วยไอ้ก้าไปดิ
เฮ้ย
มันเจ็บแล้วนะไม่เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ มันเจ็บแล้วเจ็บมากเลย
อัดตัวสวย
อีกตัวอยู่ยาวยาวก็เจ็บไปนะขึ้นหลุมนะขึ้นหลุมกล่องสาม
หลุมหลุมหลุมรอเข้าพร้อมกัน
กล่องสามกล่องสาม
กูเจ็บนะ
คนละทางเลยซ้ายขวา
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งยัดเลย
โอ้โหสวยได้อยู่
สวย เอาไว้เฮีย
เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เราอย่าวิ่งทางเดียวกันนะต้องวิ่งแยก
Okay, let's go.
อยู่ตรงไหนที่ไม่ใช่ห้องไม้ได้มั้งวะ
มา
มาดูกลางหน่อย
อยู่ตรงเสาล้มก็ได้ พี่จะได้ช่วยทันมึงจะได้วิ่งหนีทันไง
เอตาย
สวย เหมือนมันจะไปโยก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ทำเอแล้ว
โดนระเบิดกูสองตัว
ผมโดนระเบิดเหรอ
ให้เหมือนหลังมันวิ่งตามมา
Headshot.
สวย กล้าระวังนะ
โอเค
เอ๊ะ
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว เห็นป่ะประตูยิงถังแม่ง โถ่เอ้ยเหี้ย 13เองโดนระเบิดกูไปแล้วเนี่ย
เหลือ 13 ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะถือว่าได้อยู่นะกับระดับแบบเนี้ย
ได้
Okay, let's go.
เมื่อกี้ผมพลาด 2-3 จุดด้วยแหละ เลยเปลี่ยนตำแหน่ง
อยู่ตรงนี้ได้ปะวะพี่
พี่อยู่ข้างล่างว่ะ ถ้ามาเยอะบอกเลยนะ
ระเบิดแอลอะ
ทำบีว่ะทำบีทำบีทำบี
ทำบีมี ทิ้ง A คนเดียวพอเอ้ย A ปล่อยเลยแล้วดูกลางคนเดียวอ่ะ บียาวตัวหนึ่งนะ
บีเอลตัวนึง
ยาวตาย
กำลังไปกำลังไป L
โอ้เข้าห้องไม้ตอนไหนอ่ะ
โอ้ยแม่ระเบิด
โอ้ยเยอะ L เอ้ยล่างมาแล้ว
ไอ้หลัง
Double kill.
หลังมาหรือเปล่าวะ
มาเจอกันหน่อย
ไอ้สินมึงไปดู A ไก่เติ้ลเดี๋ยวกูดู B สั้นเอง
อ่า
Bomb has been planted.
A
มาดูว่าผมหัวกะโหลกรีเทค
มันก็ลง retake
หาตำแหน่งก่อนนะผมตอนแรก
ใต้ตีนมึงอ่ะตัวหนึ่ง ตู้โทรศัพท์มั้ง
ไม่หัวกะโหลกแล้วยศขีด
โอ้โห เอาขำ
ดีขำดีไอ้สัสขำดี
ให้มันขำไปให้มันขำไป
Okay, let's go.
แหมเราก็ขำมันเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เรา
เอาอีกนิดนึงดิ
ต้องคมกว่านี้ว่ะ สวยพี่โมกลับเลยพี่โมกลับเลยได้แล้วกลับเลย
โดนระเบิดกูหน้า L อ่ะ
โอเคพยายามอย่าให้มันรู้ตำแหน่งนะเว้ยพยายามไว้
ระเบิดมาระเบิดมา
ระเบิดกลับไปให้แล้ว
กลางลง สินจะไปหามึงแล้ว
ตาย L ตาย
สวยพี่โม
อีกตัวนึง
L ตัวหนึ่ง พี่โมไปแล้วพี่โม
ไอ้เจ็บห้องไม้เจ็บห้องไม้เจ็บกูตาย เฮ้ยทำบีแล้ว
ทำบีสองตัวช่วยหน่อย
ยัดเลยยัดเลย
กำลังอ้อมโลกอยู่
โอ้โหโดนแฟดว่ะ
สินเร็วมันเจ็บแล้ว
กูวิ่งอ้อมโลกอยู่แป๊บนึง
เต้นรอสินก่อนดีกว่าปล่อยมันวางไหม
Bomb has been planted.
มาดิ นั่นแหละสวย
โหหน้าเด้ง
โอ้โห
โอ้
มันเหลือซากทุกคนเลยนะ
มันหน้าเด้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดเกมออกไปเลยไหมเราตัดเลย
Okay, let's go.
เอาเว้ย
ไม่คอนดอนแอลเหรอ
มันทำบีว่ะ
เอไวเข้าใครไปไหน
ดันอยู่ดันอยู่
เฮ้ยห้องไม้ลงแล้ว
ห้องไม้
อยู่ไหนนะ
เจ็บเจ็บเอาดิเอาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องไม้เจ็บ
เอาไม้
ไว้16คนเดียวเลย
โอ้กลาง ไอตัวนี้เจ็บแล้วมั้งเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กองหนึ่งกองหนึ่งเร็วพี่เร็ว
เจ็บแล้ว
สวย
สวย
ขำกลับดิขำกลับ
ไม่ต้องไม่ต้องเงียบไว้ก่อน
<laughs>
ขำกลับไงขำกลับไง
ผมไม่เอาเดี๋ยว
All right, let's move out.
16 อยู่เงียบๆไว้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กลัวมึงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ยาวเงียบตลอดเลย
เฮ้ยเติ้ล เติ้ลมาแล้ว
เฮ้ย บอกดิเฮ้ยบอกดิอย่าเงียบดิ เต้นไม่มีไมค์เหรอวะ
ไม่รู้มันเข้ากลางไม่มีคนดู
เอาแล้วพวกมึงเนี่ยนะที่ดูกลางอ่ะ
Bomb has been planted. Helmet protection.
ผมบอกอยู่ว่าดูในเอ
โดนแน่ เฮ้ย2-2เว้ย
มัวกำลังไปอยู่นึง
กล้าล็อกไว้แจ้งตำแหน่งได้
อันนึงผมลงมาแล้วพี่โอ้โหตัดเลือดตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เร็วๆไม่ทันแล้วนะ
เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
โอ้โห หมดตัวอยู่หน้าเออ่ะ
โอ้โทษโทษโทษ
โอ้โหเลือดเหลือ 24 เอง
Red team win.
เสมอ
โอเคงั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะผมก็สวัสดีครับ